เมรีฟาร์มสวัสดีค่ะเมรีฟาร์มสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาแล้วมาเม้นมาคุยเล่นกับเมย์ได้นะคะเข้ามาเม้นได้เลยนะคะว่า FC อยู่จังหวัดไหน นะคะ FC อยู่จังหวัดไหนเลี้ยงอะไรอยู่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงแพะนะคะเลี้ยงอะไรเรามาแชร์กันได้เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเดี๋ยวเมย์ว่างเมย์เข้าไปตอบเด้อสายพันธุ์พัฒนามาแล้วจ้าสายพันธุ์พัฒนามาแล้วจ้าแม่แม่จ๋า ตัวผู้หนึ่งนะตัวผู้หนึ่ง ตัวนี้คือตัวผู้นะคะตัวผู้นะตัวผู้หนึ่งตัวเมียสามตัวผู้หนึ่งตัวเมียสาม สายพันธุ์พัฒนา ดูแข้งดูขาดูลำตัวดูความยาวจ้ะตัวเหลืองเหลืองมีใบนะคะตัวเหลืองเหลืองมีใบ ตัวนี้มีใบนะคะตัวนี้มีใบและหลอดนะคะมีใบและหลอดนะคะลูกของเพชรรำพูนะคะลูกของเพชรรำพูนะคะ มีใบมีหลอดครบเลย มีใบมีหลอดครบเลยนะคะตัวนี้นะ คุณแม่น้องสูง138นะคะคุณแม่น้องตัวนี้สูง138คุณพ่อเป็นคุณพ่อสม หลอดครบเลยนะคะหลอดครบเลย ตัวนี้ก็สวยนะทุกคนนะตัวนี้ก็สวยนะคะ ถ้าซื้อแยกตัวนี้น้องให้ราคามิตรภาพราคากันเองตัวนี้นะน้องให้ราคามิตรภาพราคากันเอง ตัวนี้ 32,500 ตัวนี้ 32,500 มีใบให้ มีใบหลอดให้นะคะลูกของเพชรรำพูเด้อใครอยากได้ตัวนี้ก็โทรมา 0832690169 แต่เดี๋ยวก่อนจ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่ารอช้ารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งถ้ายกหมด แม่ค้าให้ราคา 107,000 บาท 107,000 บาทสายพันธุ์พัฒนานะคะ ยกหมด4ตัวนี้นะคะยกหมด4ตัวนี้ แม่ค้าให้ 107,000 บาทใครโทรก่อนได้ก่อนใครโทรช้า รอรอบต่อไปเด้อ ใครจะรับนะคะใครจะรับนะ สายพันธุ์พัฒนานะคะสายพันธุ์พัฒนามีทั้งหมด4ตัวยก4ตัว 107,000 บาท ยก4ตัว 107,000 บาทราคานี้งดต่ออยู่ในราคาโปรโมชั่นแล้วนะราคานี้งดต่อนะใครชอบของถูกไปซื้อของถูกใครชอบสวยๆงามๆแพงขึ้นมานิดนึงแต่ยังให้ในราคาย่อมเยาอยู่จากคุณพ่อคุณแม่จ๋า สายพันธุ์พัฒนาเด้อ ให้ดูตูดดูท้ายทุกตัวเด้อตัวเหลืองเหลืองตัวเหลืองเหลืองมีใบให้นะคะมีใบมีหลอดให้เด้อ มีใบเกิดน้องให้นะคะตัวเหลืองเหลืองนะคะ ตัวนี้นะคะลูกของเพชรลำพูนะคะ4ตัวคุ้มบอกเลย4ตัวซื้อ4ตัวคุ้มค่ะ4ตัว 107,000 บาท 107,000 บาทซื้อ4ตัวคุ้มเลยจ้ะแม่จ๋าซื้อ4ตัวแบบคุ้มเลยนะคะคุ้มๆเลยนะคะ ใครสนใจรีบโทรมาจากเมรีฟาร์ม 0832690169 0832690169 เมรีฟาร์มจ้า